สวัสดีครับผมมาพบกับ RED Shark เซเว่น กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Secrets of Cleopatra นี้เราจะมาลุยขุมทรัพย์อียิปต์นะครับ มาตะลุยขุมทรัพย์ Cleopatra ครับเริ่มแรกเราเอาเบาๆไปก่อนครับ เมื่อกี้กะจะเอาเยอะแล้วแต่กว่ามันไม่หนุกหนานของปั่นจากน้อยๆไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะเอาขึ้นไปใหญ่ๆไปครับผม จะเก็บเท้าหาอีกหรือเปล่าอ้าวมาครับผม เราไม่เดิมพันครับ เราจะเอาเท่าที่ได้ เริ่มจากเบาๆไปก่อนนะครับ ไปครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับผมตามรายละเอียดข้างหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้รับเครดิตฟรีแบบไม่ต้องฝากก่อนนะครับเลยว่าสุดพิเศษมากจริงๆครับโอ้ scatter มาแล้วหนึ่งฮะ scatter ถ้าเพิ่มอีกสามคือได้หมุนฟรีนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นไม้กางเขนกับวายอย่างเดียวเลยฮะมาเรื่อยๆครับผมในวายตั้งแต่ต้นเกมนี่คือเป็นลางที่ดีนะฮะไปเรื่อยๆครับตอนนี้คูณสิบสามเข้าไปแล้วครับโอ้โหคูณสิบสามเข้าไปเท่าไหร่ครับเราก้อนโตโตจริงๆนะวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งไม่หยุดเลยห้าแล้วขึ้นไปอีกสิหนูแล้วหกแล้วดูครับเปิดหัวมาจะได้เท่าไหร่กันแน่แปดแล้วขึ้นไปเรื่อยๆเก้าแล้วเก้าแล้วหนึ่งพันแล้วทะลุหนึ่งพันพันแปดแล้วโอ้โหสองพันอีกนิดเดียวให้สองพันใหม่ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยต่ออีกแปดหมุนไปฮะอ้าวลุ้นตัว Q กับ Y ครับ Y มาแล้วได้ scatter เพิ่มอีกหนึ่งด้วย Y ครับมาอีกไหมไม่ Q มาแล้วฮะแล้วก็ Q วิ่งมาแล้วตอนนี้คูณสิบแปดเข้าไปแล้วเอาเราคูณสิบเก้าแล้วคูณยี่สิบแล้วเอาละครับโอ้โหคูณยี่สิบครับบอกเลยว่าสุดจริงๆครับขอบคุณท่านครีโอพัตราแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราตามในแอดข้างหน้าจอครับไปครับผมวิ่งยาวๆครับแปดแล้วเก้าแล้วทะลุพันไหมฮะทะลุพันเหมือนเมื่อกี้ไหมโอ้โหพันสองครับบอกเลยกำไรแล้วครับตอนนี้ดีงามไปต่อครับนี่เพิ่งต้นเกมนะเพิ่งซื้อต้นเกมเอง แล้ว แม่ ว่าจะมาเพิ่มนะนิดเดียว แต่ก็คูณที่สิบเอ็ดนะครับไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ห้าร้อยกว่า ไปครับเหลืออีกตั้งหกหมุน ไปยาวๆครับมาแล้วคลีโอพัตรา อยากรู้จังเลยว่าคลีโอพัตราจะได้เท่าไหร่นะฮะ ถ้ามาแล้วก็โอ้โหแจ่มจังเลย เอาครับลุ้นเก้ากับไม้กางเขนเนี่ย เหลือโกวาตอนนี้อยู่ที่คูณยี่สิบสามไม่ได้ครับ ถ้าได้มันต้องได้เก้ากับไม้กางเขนด้วย เอาละครับ โอ้โหเจ็ดร้อยกว่า ตอนนี้พุ่งทะยานมากครับกำไรเรา เปิดหัวมาก็แบบ คูณกันหนำมาก ไปครับ scatter อีกหนึ่งหมุน แล้วหมุนสุดท้ายยังไงยังไง ลุ้น scatter ครับไม่ได้ครับผม scatter รางวัลรวมเราได้สี่พันกว่าครับโอ้โห เปิดหัวมาก็เยอะอลังการเลยทีเดียวเชียว นะครับเราซื้อต่อ เหมือนเดิมจัดไป ไม่ scatter โอ้ไม่มาแค่สามนะ scatter ไปต่อครับ เราไม่เอาครับผม เราจะเล่นเท่าที่ได้นะครับ ไปครับผม หมุนไปแล้ว หมุนแล้ว จะได้คลีโอพัตราไหมโอ้โหไม่ได้นึกว่าจะได้คลีโอพัตรา เริ่มแรกก็คูณสองไป แล้ว Y Y มาฮะ Y กับ J ครับ แล้วแล้ว J เพิ่มครับคูณที่ห้าครับตอนนี้ โอ้โหคูณแค่ห้า นึกว่าจะได้ scatter เพิ่มเลย ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ลุยยาวๆครับ อีกสี่หมุน เอาละครับดึงนกครับ โอ้โห เราจะวิ่งยาวๆนกนี่เนี่ย เทพนก อ่า แต่ scatter ยากมากเลยถ้าจะได้ scatter กับสิบแหมได้อยู่ นึกว่าจะมาเรียงทั้งสามบล็อก เอามารวมได้เท่าไหร่รอบนี้ โอ้ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร ตอนนี้กำไรอยู่ครับผมไปครับยาวๆครับ scatter อีกหนึ่ง scatter แล้วจะได้หมุนฟรี ไปครับ ไปครับ โอ้โห ว่าจะได้เพิ่ม คูณสิบครับ สิบหมุนสิบหมุนไป โอ้เป็น Y ครับแม่ เปิดมามันก็ได้แล้วนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับผม ต่อครับ ไปครับ Y ครับ Y กับ K โอ้โหแถม scatter ไม่ K ครับ ขอ K กับ Y ครับ scatter โอ้ย scatter อีกหนึ่งตัวก็จะได้หมุนเพิ่มแล้วโอ้โห ผ่านไปก็ผ่านมา scatter หยุดให้กันหน่อยก็ไม่ได้ ไปต่อครับไปต่อ ไป Y มาครับโอ้โห Y กับสีฟ้าครับ Y กับบล็อกฟ้า โอ้โห ว่าจะได้ไปต่อแล้วบล็อกฟ้า ไม้กางเขนกับ Y ครับอ้าวลุ้นไม้กางเขนกับ Y รอบแรกแล้วก็ไม้กางเขนเนี่ยโอ้โหคูณยาวๆ โอ้โหตอนนี้ได้คูณเก้าเลย ว่าจะคูณยาวเหมือนรอบแรกซะแล้วเห็นไม้กางเขน เอา scatter มาลุ้น scatter ไม่ค่อยได้ครับ scatter ไปครับ Y กับเก้า อีกแล้วไปครับ อ้าว ไปต่อครับไปต่อ ครับ อ้าวเรารวมได้เท่าไหร่ อืม ถูกไปนิดนึง ไม่เป็นไร บอกเลยว่ารอบแรกเราได้กำไรเยอะนะฮะ แต่รอบนี้เราโปะไปเลยดีกว่า พันห้าพี่ว่าไงฮันแน่ แต่ไปต่อครับ ไปไปไปไม่ไม่ไม่มาเพิ่มนะฮะ ครับที่หมุนเหมือนเดิมเราไม่เอาเพิ่มเติมเอาคูณเพิ่มนะฮะ ก็เอาถ้าเติมก็ค่อยไต่เต้าขึ้นไป ไปครับยาวไป ครับ A ครับ A A Y มาครับ ลุ้น A กับ Y โอ้โหนึกว่าจะ กระหน่ำตั้งแต่ต้นเกมกันแล้วเห็นมาขนาดนี้ เอาครับ Y กับ J ครับ มาครับ มาต่อเนื่องครับคูณสี่แล้วไม่มาเพิ่มนะโอ้โห อุตส่าห์นั่งลุ้นว่าจะมาเพิ่ม Q Y Q Y scatter ครับ scatter นี่ เผื่อใจไว้ครับไม่ค่อยจะได้ครับถ้าได้นี่คือแบบสุดยอดมาก ไป scatter มาแบบหลอกให้ดีใจ เอาละครับ scatter scatter โอ้โห เนี่ยมันชอบหลอกให้ดีใจ scatter เอาครับสิบกับ Y ครับสิบกับ Y อืมว่าจะได้เพิ่ม อันนี้ยังอยู่ที่คูณแปดครับ เหลืออีกหนึ่งหมุนขอหน่อยเอาหน่อยดิเหลืออีกหนึ่งหมุน เอาละครับ วายครับ วาย นกกับ Q มาครับ ขอแค่นกกับตัว Q โอ้โหนึกว่าจะมาเพิ่ม โอ้โหแต่ตอนนี้เริ่มไปคูณสิบเอ็ดนะครับ ดูว่ามันจะคูณได้เท่าไหร่ครับ ไปครับเจ็ดแล้วเจ็ดร้อยแล้ว เริ่มแปดร้อยแล้ว เก้าไหมเก้าร้อยครับทะลุพันหรือเปล่าทะลุพันหรือเปล่าทะลุพันพันทะลุไปแล้วโอ้โห พันนั่นแหละพันเท่าไหร่ พันสอง โอ้โห ถือว่าดีแล้วที่ยังมีคูณสิบเอ็ดอยู่ นะครับ ผลสุดท้าย ยังไงโอ้โห ว่าจะได้เยอะ รวมรวมได้ โอ้พันหกอ๋อกำไรอยู่ครับผม แหมใครอยากเล่นเกมสนุกสนุกอย่างนี้นะครับแอดมาตามรายละเอียดข้างหน้าจอนะผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับรายละเอียดเลยนะตามหน้าจอ